เออแต่ละคน
สวัสดีครับ ผมชื่อนายวรวุฒิ จิตต์ภิรมย์ ชื่อเล่นชื่อบอสครับ รหัสนักศึกษา หกสี่หนึ่งหนึ่งห้าสองสี่หกสองสามเจ็ด ชั้นปีที่หนึ่ง มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครครับ
เพื่อนไม่เข้ามา เดี๋ยว
วันนี้นะครับผมจะมาสรุปวัฏจักรเครบนะครับ หรือ วัฏจักรกรดไตรคาร์บอกซิตริก เรามาทำความรู้จักกับ วัฏจักรเครบกันเลยนะครับ เป็นวัฏจักรในการผลิต เอ ที พี รวมทั้ง เอ็น เอ ดี เอช บวก เอช บวก และ เอฟ เอ ดี เอช สอง ที่จะเข้าสู่ปฏิกิริยา ฟอสโฟรีเลชันเพื่อสร้าง เอ ที พี ต่อไป เกิดขึ้นบริเวณที่ เมทริกซ์ ซึ่งเป็นของเหลว ในไมโทคอนเดรีย โดย มีการสลาย แอซิทิลโคเอนไซม์ เอ ซึ่งจะเกิด แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์และเก็บพลังงานจากปฏิกิริยาดังกล่าว ไว้ในรูปของ เอ็น เอ ดี เอช เอฟ เอ ดี เอช สอง และ เอ ที พี การย่อยสลาย สารอาหารใดๆให้สมบูรณ์เป็นคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำต้อง เข้าวัฏจักรนี้เสมอ เป็นขั้นตอนการสร้างคาร์บอนไดออกไซด์มากที่สุดในการ หายใจระดับเซลล์ ต่อมานะครับเป็นขั้นตอนของวัฏจักรเครบ การผลิต อะเซทิลโคเอโดยเปลี่ยนไพรูเวตไปเป็นอะเซทิลโคเอนไซม์เอ ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์หนึ่งโมเลกุล ปฏิกิริยาออกซิเดชันของ อะเซทิล โคเอในวัฏจักรเครบ เกิดขึ้น ในขั้น ในแปดขั้นตอนดังนี้นะครับ ปฏิกิริยาที่หนึ่ง แอซิทิลโคเอนไซม์เอจะรวมตัวกับกรด ออกซาโค ออกซา โลแอซิติกและน้ำ เป็นกรด ซิตริก โดยอาศัยการเร่งการเกิดปฏิกิริยาของเอนไซม์ ซิเตรตซินเทสครับ ปฏิกิริยาที่สอง กรดซิตริกสูญเสียน้ำไป และ กลายเป็นกรดซิสแอซิแอคอนิติก โดยอาศัยการเร่งปฏิกิริยาเอนไซม์ ของซิสแอคอ นิสเตรส แล้วกรดซิสแอคอนิติก รวม รวมกับน้ำนะครับ เปลี่ยนไปเป็นกรด ไอโซซิตริก โดยอาศัย โดยอาศัยเอนไซม์ตัวเดิมครับ ปฏิกิริยาที่สาม กรดไฮโซซิตริกถูกเปลี่ยนเป็นกรดแอลฟา กับคีโตกลูตาริก จะอยู่ในรูป ปฏิกิริยานี้มีการสร้าง เอ็น เอ ดี เอช บวก เอช บวกจาก เอ็น เอ ดี บวก และจะมีการตึงของ ซี โอ สอง ออกด้วยเอนไซม์ที่เร่งปฏิกิริยา ขั้นตอนนี้คือ ไอโซซิเตรตดีไฮโดรจีเนสครับ ปฏิกิริยาที่สี่กรดแอลฟาคีโตกลูตาริก จะทำปฏิกิริยากับโคเอนไซม์ เอ กลายเป็นซัคซินิลโคเอนไซม์ เอ ในขั้นตอนนี้จะมีการสร้าง ซี โอ สอง และ เอ็น เอ ดี เอช บวก เอช บวกจาก เอ็น เอ ดี บวกด้วยเอนไซม์ที่ทำ หน้าที่เร่ง เกิดปฏิกิริยาในขั้นตอนนี้คือ เอนไซม์แอลฟา คีโตกลูตาเรสดีไฮ โดรจีเนสครับปฏิกิริยาที่ห้า สาร ซัคซินิล โคเอนไซม์ เอ เป็นสารที่มีพลังงานสูงครับ เมื่อแตกตัวเป็นกรดซัคซินิกจะเป็นการปลดปล่อยพลังงานออกมาสร้าง จี ที พี ได้หนึ่งโมเลกุล เทียบเท่ากับ เอ ที พี หนึ่งโมเลกุล โดยการเร่งปฏิกิริยาเอนไซม์ซัคซินิลโอเอนไซม์เอซินเทรส ปฏิกิริยานี้ มีการเติม เอช สอง โอ จำนวนหนึ่งโมเลกุล ปฏิกิริยาที่หก กรดซัคซินิกจะปล่อย สอง เอช ให้เกิด เอฟ เอ ดี ได้ ได้เป็นก็คือนะครับ เอฟ เอ ดี เอช สอง และกรดซัคซัคซินิก จะเปลี่ยนเป็นกรดฟิวมาริก โดยมีเอนไซม์ ซัคซิเนตดีไฮโดรจีเนส เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาครับ ปฏิกิริยาที่เจ็ด กรดฟิวมาริกถูกเติม เอช สอง โอ หนึ่งโมเลกุล ได้ผลิตภัณฑ์ เป็น กรดมาลิก โดยมีเอนไซม์ ฟิวมาเรสเป็นตัว เร่งปฏิกิริยา และปฏิกิริยาที่แปดนะครับก็คือกรดมาลิกสูญเสีย สอง เอช ให้แก่ เอ็น เอ ดี บวก ได้ผลิต ผลิตภัณฑ์เป็น เอ็น เอ ดี เอช บวก เอช บวก และกรดออกซาโลแอซิติก โดยมีเอนไซม์มาเลตดีไฮโดรจีเนส เป็นตัวเร่งปฏิกิริยา กรดออกซาโลแอซิติก ได้ จากปฏิกิริยาใน ขั้นตอนนี้จะไปรวมตัวกับ แอซิติลโคเอนไซม์ เอ แล้วจะเข้าสู่ วัฏจักรเครบในรอบถัดๆไปครับ ดังภาพครับ